เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาอยู่ที่สกอตแลนด์ค่ะ พื้นเพลูกเป็นคนจังหวัดอุดรธานี ในวัยเด็กลูกมีชีวิตที่ลำบากมาก เพราะคุณแม่เสียชีวิตตั้งแต่ลูกอายุ2 ขวบ และลูกก็ไม่แน่ใจว่า พี่น้องทั้งหมดนั้นมีกี่คน แต่เท่าที่จำความได้มีด้วยกัน5 คน คือมีพี่สาว3 คน แล้วก็น้องสาว1 คน ลูกเป็นลูกสาวคนที่4สำหรับพี่สาวทั้ง3 คนลูกไม่มั่นใจเลยว่า พวกเขาเป็นพี่แท้ๆของลูกหรือเปล่า เพราะ จากสิ่งที่รับรู้ พี่ๆน่ะไม่ได้รักลูกและน้องเลย เมื่อลูกอายุ6 ขวบ น้องสาวอายุ4 ขวบ ขอให้ลูก6 ขวบในเลี้ยงน้องเล็ก4 ขวบอยู่ตามลำพัง บางครั้งยังดุด่าและทุบตีทำร้าย ร่างกายลูกอย่างรุนแรง ชอบพูดให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจเสมอ ว่า เกลียดน้องคนนี้จริงๆคิดดูที่เราเด็กตัวเล็กๆไปฟังพี่พูดอย่างนี้เนี่ย ลูกเองก็ เที่ยวถามใครต่อใครว่า พวกเขาน่ะเป็นพี่แท้ๆของลูกหรือเปล่า แต่หลายคนก็ยืนยันบอกใช่ ลูกก็สงสัยว่าเอ๊ะแต่ทำไมใจร้ายจัง คุณพ่อนั้นไม่มีเวลาให้ลูกและน้องเลย เพราะท่านต้องเอาวัวออกไปเลี้ยง นานๆครั้งถึงจะกลับบ้าน แล้ววันหนึ่งคุณพ่อก็พาแม่เลี้ยงใหม่มาอยู่ที่บ้านด้วยกัน แม่เลี้ยงนั้นไม่ยอมให้ลูกและน้องกินข้าวเลย เวลาออกไปไหนหรือไปทำอะไร เธอก็จะเอากระติบ ใส่ข้าวเหนียว แขวนไว้บนขื่อใต้หลังคาบ้าน ซึ่งลูกเองก็ไม่สามารถที่ จะปีนลงมาได้โอ้โห แต่ในเมื่อน้องลูกหิว ลูกจึงต้องหาวิธีการนำไม้ยาวๆมาผูกกับมีด ความหิวทำให้เกิดปัญญา เอาไม้ยาวมาผูกกับมีดเพื่อตัดเชือกขาดแล้วก็ติ๊บใส่ข้าวจึงจะหล่นลงมา นี่ความหิวทำให้เกิดปัญญานี่ บางวันก็ติ๊บใส่ข้าว ก็หล่นลงมา โดนหัวน้องสาว เกือบแย่ไปเลย คุณพ่อเลี้ยงพวกเราแบบทิ้งทิ้งขว้างขว้าง อยู่กันอย่างโอ้อดอดอยากอยากเกือบทุกๆวัน ตัวลูกเองนะบ่อยครั้งต้องอุ้มน้องไปวัดใกล้บ้าน เพื่อไปขอข้าวก้นบาตรมารับประทาน แต่บางวันก็ต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อสามเณรเดินมาบอกว่า วันนี้ไม่มีข้าวเหลือเลย หลายครั้งที่ลูกและน้องก็ต้องทำใจ เมื่อข้าวที่วัดเหลือเพียงแค่ก้อนเดียว แล้วสามเณรก็ต้องให้ หมาที่วัดกิน ลูกเองก็เล็กมากแต่ก็ต้องไปหลักในการหาเลี้ยงน้องสาวเล็กๆอีกหนึ่งคน ถ้าเมื่อไรลูกอด น้องก็อดตามไปด้วย เราทั้งสองก็ต้องอดมื้อ ไม่ได้กินหลายมื้อเป็นอยู่อย่างเนี้ย จนน้องสาวต้องมาเสียชีวิตไปด้วยวัยเพียง4 ขวบ ซึ่งขณะนั้นลูกเด็กมากเกินกว่าจะเข้าใจว่าน้องสาวเสียชีวิตเพราะอะไร มันอดเนี่ย แต่ที่เรารู้คือลูกเสียใจมาก ร้องไห้ปานจะขาดใจตายตามน้องไปด้วยอีกคนหนึ่ง แค่นั้นยังไม่พอ หลังจากน้องตายไปแล้ว เหลือลูกอยู่คนเดียว พี่สาวทั้งสามยังรุมดุด่าตบตีลูก อย่างทารุณทุกวันเลย ทำร้ายลูกจนหูอื้อตาลาย แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า นี่คือพี่สาวแท้ๆของลูก ในที่สุดลูกก็ทนไม่ไหวจึงหนีออกจากบ้านไป ด้วยวัยเพียง10 ขวบ เท่านั้นเอง แต่บุญของลูกคงจะพอมีอยู่บ้าง จึงได้ไปเจอกับหญิงสาวชาวเวียดนามคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็รับลูกไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม แล้วเธอยังสอนให้เรียนรู้วิชาการทางด้านเสริมสวย จนลูกอายุได้13 ปี พี่ๆ3 คนก็ตามมาพบ แล้วเอาตัวลูกไปอยู่กับพี่สาวคนที่3พี่สาวคนนี้ก็ นำลูก ไปขายร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในราคาเพียง 5,000 บาท เจ้าของร้านก็ใช้งานลูกอย่างหนัก ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เวลากินก็ไม่ได้กิน เวลานอนก็แทบจะไม่มีเลย ลูกถูกกักขังให้ทำงานเยี่ยงทาส อยู่ในห้องเล็กๆตามลำพัง จนญาติเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรวมทั้งแม่ครัวทนไม่ไหว จึงแอบช่วยลูก โดยใช้ผ้าขาวม้าหลายๆผืน ผูกต่อกัน แล้วก็ย่อนตัวลูกออกมาทางหน้าต่าง เพื่อช่วยให้ลูกได้หนีไปจากนรกบนดินแห่งนั้น ต่อมาลูกจึงมาสมัครทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ในร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง ผลจากการทำงานด้วยความขยันขันแข็งของลูก ภายในเวลาไม่นาน ลูกก็สามารถเปิดร้านเสริมสวยได้ด้วยตัวเอง ร้านที่ลูกเปิดจัดได้ว่าเป็นร้านขนาดใหญ่ มีเด็กในร้านเป็นจำนวนมาก และกิจการของลูกก็มีแนวโน้มจะเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจนหลายคนนั้นไม่เชื่อว่า เจ้าของกิจการแห่งนี้เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุเพียงแค่17 ปี เท่านั้นเอง ต่อมาวันหนึ่งก็มีลูกค้าที่พาชายต่างชาติ มาแนะนำให้ลูกรู้จัก ผู้ชายคนนั้นบอกว่ารู้สึกชอบลูกมาก แล้วก็ได้ขอหมายเลขบัญชีธนาคารของลูก เพื่อโอนเงินให้ใช้ฟรีๆ ทุกเดือน เดือนละ 50,000 บาท เป็นเวลา2 ปี แต่ลูกไม่เคยใช้เงินของเขาเลย เขากลัวว่าเขาจะมาทวงคืน และลูกคงไม่มีเงินใช้คืนแน่ เขาไม่ทวงเงินคืนแต่เขาขอแต่งงานด้วย เมื่อลูกตกลงแต่งงานเขาแล้วเราก็ได้ไปอยู่กินด้วยกันที่ประเทศเยอรมัน จะมีลูกสาวด้วยกัน1 คน ระหว่างนั้นลูกก็เริ่มทำธุรกิจไม้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ลูกเองนั้นไม่มีความรู้ทางด้านธุรกิจเลย เขียนหนังสือก็ไม่ได้ อ่านหนังสือก็ไม่ออก แต่ธุรกิจที่ทำกลับประสบความสำเร็จดี ทำให้ลูกมีภาระมากขึ้น ไม่ค่อยมีเวลาให้กับสามี ช่วงนั้นสามีก็ต้องเดินทางมาติดต่อทำการค้าที่เมืองไทยเป็นประจำเขาจึงแอบไปมีผู้หญิงใหม่อยู่ที่เมืองไทย อีกทั้งโอนเงินของครอบครัว ส่งเสียเลี้ยงดูซื้อบ้านให้เธออีกด้วย ลูกขอให้เขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้น แต่เขาก็ทำไม่ได้ ลูกจึงต้องเป็นฝ่ายพาลูกสาวหนีกลับเมืองไทย โดยไม่ได้นำทรัพย์สินใดๆติดตัวมาเลย เมื่อมาถึงเมืองไทยแล้ว สามีก็ตามมา ขโมยลูกสาวไปอยู่กับเขา จากคนที่เคยรักกันก็กลายเป็นศัตรูกัน ลูกก็ได้ตามไปทวงขอลูกสาวคืน แต่เขาไม่ยอมคืน ลูกจึงตัดสินใจฟ้องศาล แต่สามีกล่าวหาลูกเป็นฝ่ายไปมีชู้ แล้วพาลูกสาวหนีไป เขาจึงต้องไปรับลูกสาวมาดูแล สถานการณ์กลับตาลปัตรกันแล้ว ลูก โดนสามีฟ้องให้ศาลตัดสินว่า ต้องส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือน และลูกก็แพ้คดี ด้วยเหตุนี้ลูกจึงต้องย้ายไปเปิดบริษัทเสื้อผ้า นำเข้าจากประเทศไทยอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์ เพื่อนำเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือน ตามคำสั่งศาล ก็เป็นเหมือนอย่างเคย กิจการของลูกก็รุ่งเรืองขายดิบขายดี มีลูกค้าตรึมเลย และสามารถทำรายได้เป็นอย่างดีด้วย จนมีเงินเหลือเฟือส่งไปเลี้ยงครอบครัวพี่สาวทั้งสาม เนื่องจากการทำธุรกิจนี้เอง ลูก จึงได้รู้จักกับนักธุรกิจหนุ่มฐานะดีหลายคน ที่มาชอบและก็ติดพันลูก แต่ไม่มีใครเอาชนะใจลูกเลย จนกระทั่งมีหนุ่มเมืองผู้ดีชาวอังกฤษคนหนึ่ง เขาเป็นทนายความ มีความสนใจในธุรกิจนำเข้า เขาจึงมาปรึกษาการทำธุรกิจนำเข้ากับลูก เพราะเห็นว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจด้านนี้ เราทั้งสองจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันบ่อยๆ จนคุ้นเคยสนิทสนมกัน และเมื่อเขาขอแต่งงาน ลูกจึงไม่อาจปฏิเสธเขาได้ เรามั่นกันไว้ก่อน แล้วแต่งงานในภายหลัง หลังแต่งงานกันแล้วเราทั้งสองก็มีความสนใจจะทำธุรกิจใหม่ร่วมกัน คือ รับจ้างรัฐบาลสกอตแลนด์เลี้ยงเด็กออทิสติก เข้าใจหาอาชีพดีจัง เราได้ไปซื้อคฤหาสน์หลังหนึ่งที่สกอตแลนด์เพื่อทำธุรกิจนี้ คืนแรกที่ลูกนอนในคฤหาสน์หลังนั้น ขณะกำลังเคลิ้มจะหลับ ก็มีร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ปรากฏขึ้นในห้อง แต่เขาไม่มีแขน และเขาก็ไม่มีขา เขาก็ค่อยเคลื่อนเข้ามาหาลูกที่กำลังนอนอยู่ พอถึงก็นอนลงข้างๆลูก แล้วเขาก็มองมาที่หน้าลูก ทั้งเนื้อทั้งตัวของลูกขยับได้อยู่ที่เดียวคือปาก จึงรวบรวมกำลังใจถามเขาไปว่า คุณคือใคร มานอนข้างๆฉันทำไม เดี๋ยวแฟนฉันเข้าใจผิด ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ แต่คำตอบที่ได้จากร่างนั้นก็คือ ฉันนี่แหละคือเจ้าของบ้านตัวจริง ฉันเป็นทหาร ได้รับมรดกให้ครอบครองบ้านหลังนี้แต่ผู้เดียว หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ลูก อยากรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร จึงให้สามีไปสืบหาข้อมูลก็ได้ความว่า บ้านหลังนี้เป็นสมบัติของนายทหารท่านหนึ่ง ซึ่งตายในระหว่างทำสงคราม หลังจากนั้นบ้านหลังนี้จึงตกเป็นของรัฐบาลทันที ลูกได้ใช้คฤหาสน์ทำธุรกิจเลี้ยงเด็กออทิสติก ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด52คน ที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมความคิด การติดต่อสื่อสารรวมถึงการเข้าสังคมอีกด้วย ขณะที่ทำธุรกิจเลี้ยงเด็กเหล่านี้อยู่ ลูกมีทั้งความสุขและความทุกข์ปะปนกันไป ความสุขก็คือ ได้ช่วยเหลือพวกเขา ความทุกข์ก็คือ ต้องเผชิญกับปัญหาหรืออาการต่างๆที่เด็กแสดงออกมา เช่น บางคนซุกซนมากอยู่นิ่งไม่ได้เลย ร้องไห้ไม่หยุด บางคนก็ทำร้ายตัวเอง กัดมือตัวเอง โขกหัวกับผนังหรือพื้น บางคนถึงขนาดควักลูกในตาตัวเองออกมา โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย <laughs> แต่ก็มีบางคนที่มีพฤติกรรมตรงกันข้ามคือ จะสุขุม เงียบเฉย <laughs> ไม่เรียกร้องความต้องการใดๆ เลี้ยงง่ายผิดปกติ <laughs> มักจะแยกไปเล่นกับตัวเองตามลำพัง นั่งโยกอยู่กับที่ โบกมือไปมา <laughs> หรือบางคนมีความผิดปกติในเรื่องการรับรู้ร่วมด้วย เช่นมีการหูแว่ว คือ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาพูดคุยด้วย หรือมีอาการประสาทหลอน เช่น เห็นผี เห็นหนอนยั่วเยี้ย ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงเลย ถึงกระนั้นลูกก็ยังรัก และต้องการจะทำธุรกิจรับเลี้ยงพวกเขาเหล่านี้ต่อไป แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สามีของลูก ได้ถูกผู้ร่วมหุ้นหักหลัง เขายักยอกเงินจากธุรกิจของบริษัท พร้อมกับปลุกปั่นคนในบริษัทให้ก่อความวุ่นวาย สามีของลูกยื่นข้อเสนอจะให้เงินแก่เขา 100,000 ปอนด์ เพื่อให้เขาออกไปจากธุรกิจนี้ แต่เขาไม่ยอมรับ สามีจึงต้องฟ้องศาลเพื่อขอความยุติธรรม คำถาม บุพกรรมใดชีวิตในวัยเด็กลูกถึงลำบากมาก และบุพกรรมใดที่ทำให้ลูกและน้องสาวต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่เด็ก พี่สาวทั้งสามเป็นพี่สาวแท้ๆของลูกหรือไม่คะ ทำไมเขาถึงเกลียดลูกนัก <laughs> เราทำกรรมอะไรร่วมกันมา จึงได้มาเป็นพี่น้องกันคะ กรรมใดลูกจึงถูกพี่สาวคนที่สามนำไปขาย คนบางคนถูกนำไปขายให้ไปเป็นโสเภณี บางคนถูกนำไปขายเพื่อเอาไปใช้แรงงานอย่างที่ลูกเป็น มีบุพกรรมต่างกันอย่างไร บุญใดที่ทำให้มีผู้มาช่วยเหลือลูกเสมอ ได้อยู่กับชาวเวียดนามจนตั้งตัวได้จากอาชีพเสริมสวย ได้มีคนมาช่วยออกจากร้าน ขายก๋วยเตี๋ยว ทำไมลูกประสบความสำเร็จในธุรกิจทุกด้าน แม้ไม่รู้หนังสือ เป็นเพราะบุญใดคะ พ่อแม่และน้องสาวลูก ตายแล้วไปไหน มีความสุขดีหรือไม่ ต้องการบุญอะไรเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรคะ กรรมใดที่ทำให้ลูกต้องพลัดพรากจากลูกสาว และโดนสามีฟ้อง จนศาลตัดสินให้ต้องมาส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือน มีทหารในสงครามเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนั้นจริงหรือไม่คะ ถ้าเป็นจริงเขามาแสดงตัวให้ลูกเห็นทำไมคะ และตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วคะ บุพกรรมใดสามีคนปัจจุบัน จึงถูกผู้ร่วมหุ้นหักหลัง และเกิดมีคดีความขึ้น ลูกและสามีควรทำอย่างไรคะ จึงชนะคดีและไม่มีเวรกรรมต่อกันอีก บุพกรรมใดที่ทำให้ลูกต้องมาดูแลเด็กออทิสติกถึง52คนคะ เด็กเหล่านั้นมีบุพกรรมใดถึงเป็นโรคออทิสติก มีทางป้องกันแก้ไขหรือไม่อย่างไรคะ การยกบ้านลูกให้เป็นบ้านกัลยาณมิตรเพื่อรวมคนมาปฏิบัติธรรม จะได้บุญอย่างไรบ้างคะ ลูกและสามีคนปัจจุบันเคยสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะมา หรือไม่ อย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ ไว้เด็กลูกต้องลำบากเพราะ กรรมในอดีต ลูกได้เป็นลูกสาวเศรษฐี พ่อแม่เลี้ยงดูแบบตามใจ จึงมักชอบเที่ยวเล่นเพลิดเพลิน โดยไม่ค่อยคิดที่จะดูแลพ่อแม่ รวมกันในชาติอื่นๆก็ไม่ค่อยมีบุญเลี้ยงดูบิดามารดา แล้วก็ในชาติที่เป็นลูกสาวเศรษฐีเนี่ย มักจะเอาแต่ใจตัวเอง เพราะพ่อแม่ตามใจ จึงชอบดุด่าทุบตีทำร้ายข้าทาสบริวาร และถ้าไม่พอใจก็จะเอาข้าทาสไปขายแก่ผู้อื่น อีกทั้งมีความตระหนี่ไม่ค่อยได้ทำทาน โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ลำบากในวัยเด็ก แล้วก็มาเป็นลูกกำพร้า แม่ตายแต่เด็กและพ่อก็ไม่ได้ดูแล ส่วนพี่สาวแท้ๆทั้งสามก็คือ อดีตทาสที่ถูกเฆี่ยนตีในชาตินั้น และถูกนำไปขายให้เขาใช้แรงงานได้ผูกเวรเอาไว้ ได้ตามมาเกิดร่วมในชาตินี้จึงเกลียดลูกมาก พี่สาวคนที่สามคือทาสในชาติอดีต ที่ตัวเองทุบตีทำร้ายและขายให้ผู้อื่นใช้แรงงาน ได้ผูกเวรกันมาในชาตินี้ มาเจอกันจึงนำลูกไปขายบ้าง คนบางคนถ้ามีกรรมกาเม ก็จะถูกนำไปขายเป็นโสเภณี ส่วนบางคนเนี่ย ถูกไปขายแรงงานกับละความตระหนี่และกดขี่แรงงานเป็นต้น ถัดจาก ชาติที่เป็นลูกเศรษฐีมา ก็ไปลำบากอยู่หลายชาติ โดยไปเป็นทาสและถูกข่มขี่ทรมาน จึงมักเอาอาหารไปเลี้ยงสัตว์เล็กๆและได้อธิษฐานว่า ชาติต่อไป อย่าได้ลำบากอีก ต่อมาพุทธันดรที่แล้วได้มาเจอหมู่คณะ โดยไปเกิดเป็นคนรับใช้ในบ้านของเศรษฐีผู้ใจบุญ แล้วก็ได้มาเจอหมู่คณะ ได้ตั้งใจสร้างบารมี โดยมีเศรษฐีผู้ใจบุญได้สนับสนุน ให้ทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนาเท่าที่ตัวเองจะทำได้ แต่เวลาทำมักจะปีติยินดีตอนกำลังทำและภายหลังทำแล้ว แต่ก่อนทำก็ไม่ได้ปีติยินดี บางครั้งก็มักจะคิดน้อยใจ เปรียบเทียบคนที่เขาทำบุญเยอะกว่าว่า เราไม่มีโอกาส ทำบุญได้เยอะเหมือนเขา ใจมันเลยไม่ใส เลยทำให้อกุศลกรรมแห่งความตระหนี่ และกรรมทำร้ายฆ่าทาสได้ช่อง ทำให้ในวัยต้นในชาตินี้มีความลำบาก แต่บุญที่ทำกับหมู่คณะและบุญที่มีความเมตตาต่อสัตว์ดังกล่าว ตามมาส่งผล จึงทำให้มีผู้มาช่วยเหลือเสมอเช่น ชาวเวียดนามช่วยมีความรู้เรื่องเสริมสวย มีคนช่วยจากร้านขายออกมาจากร้านขายก๋วยเตี๋ยว ทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน ทั้งๆที่ไม่รู้หนังสือ และได้มีโอกาสมาเจอหมู่คณะอีกจ้า พ่อตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลก โดยการดื่มสุราและฆ่าสัตว์ทำเป็นอาหารและค้าขาย กำลังโดนเจ้าหน้าที่ฆ่าชำแหละ ก่อนถูกกรอกน้ำกรดทองแดงร้อนโดนชำแหละอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก ให้ลูกทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้พ่อบ่อยๆก็จะทำให้พ่อมีอายุสั้นลงในยมโลก และพ้นวิบากกรรมในที่สุด ส่วนแม่และน้องสาวตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นานแล้วจ้ะ ลูกต้องพลัดพรากจากลูกสาว และถูกอดีตสามีคนแรก ฟ้องให้ส่งค่าเลี้ยงดูลูกสาวทุกเดือนเพราะ กรรมในอดีตชาติที่เป็นลูกสาวเศรษฐี เวลาทาสในเรือนคลอดลูกสาวเล็กๆออกมา ได้ยกให้เพื่อนตัวเองที่มาขอไปเลี้ยง จึงทำให้ทาสหญิงได้เป็นแม่ของเด็กทุกข์ทรมานใจมาก ส่วนที่อดีตสามีคนแรกฟ้อง ให้ส่งค่าเลี้ยงดูลูกสาวนั้นก็เป็นเหตุในปัจจุบัน ไม่ได้เกิดจากวิบากกรรมในอดีต ให้ลูกคิดว่าลูกได้ทำหน้าที่แม่ที่ได้เลี้ยงดูลูกสาวกันและกันใจจะได้ใสๆนะจ๊ะ ทหารเจ้าของคฤหาสน์เก่าได้ตายในที่รบ แต่ยังมีจิตผูกพันกับคฤหาสน์ จึงได้กลับมาอยู่วนเวียนเฝ้าจ้ะ เขามาแสดงตนให้ลูกเห็น เพื่อจะบอกให้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ในตอนที่เป็นมนุษย์ แล้วเขาก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ก็ไม่ได้มากวนอะไรลูกคือต่างคนต่างอยู่แบบภพซ้อนภพ สามีของปัจจุบันถูกผู้ร่วมหุ้นหักหลัง และก็เป็นคดีความกันเพราะ ในอดีตก็เคยเป็นหุ้นส่วนทำการค้าร่วมกัน ซึ่งในชาตินั้นเขาก็ทำเหมือนชาตินี้ เนื่องจากในชาตินั้นเขาเข้าใจผิดว่าสามีของลูกได้เอาเปรียบ จึงได้แกล้งทำให้เกิดความปั่นป่วนกันขึ้นมาในกิจการ กระทั่งดังทะเลาะกันเป็นคดีความ แล้วขายกิจการทิ้งไปแล้วก็แบ่งเงินกัน ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาน่าจะได้เงินมากกว่านี้จึงผูกเวรกัน ว่าชาติต่อไปจะต้องมาเอาคืนบ้าง จึงทำให้เกิดปัญหาในชาตินี้ดังกล่าวจ้ะ ลูกและสามีก็ต้องทำใจไม่ผูกเวรกับเขา แต่เรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องกฎหมายจะว่ากันตามเนื้อผ้า ในชาติที่เป็นลูกสาวเศรษฐี มักชอบเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนฝูงด้วยเหล้า อยู่เป็นเนืองนิด เมากันทั้งชายหญิงตั้งแต่ค่ำยันรุ่ง โดยวิบากกรรมนี้จึงทำให้มีจิตยินดีในการเลี้ยงเด็กออทิสติก52คนจ้ะ ให้ลูกนึกว่าสงเคราะห์โลกกันแล้วกัน จิตจะได้เป็นบุญ ที่เกิดจากการช่วยเหลือคนที่มีวิบากกรรมสุรามากันแล้วกันจ้ะ เด็กเหล่านี้มีวิบากกรรมสุรา ยาเสพติดตามมาส่งผลจ้ะทั้งสุราและยาเสพติดด้วย ก็ให้ลูกเลี้ยงดูเขาด้วยจิตเมตตา ส่วนกรรมส่วนตัวของเขาเราก็คงจะไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกจ้ะ การยกบ้านเป็นบ้านกัลยาณมิตรให้ผู้มีบุญมาปฏิบัติธรรมนั้น ก็จะทำให้มีบุญพวกพ้อง จะทำให้เรามีพี่น้องหมู่ญาติเพื่อนฝูง สิ่งแวดล้อมสังคมที่ดีที่เกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเรา แม้ลาโลกไปแล้วก็จะมีบริวารมากมายในเทวโลกจ้ะ ลูกก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ส่วนสามีเคยสร้างมาด้วย แต่บางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน ดังนั้นชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
เด็กน้อยหนูจงฟัง เรื่องความหลังครั้งยิ่งใหญ่ เหลือเชื่อ แต่จริง